ไหนว่า ทำไมหลอกกันอย่างนี้ล่ะ ไหนว่าไม่เปรี้ยวไง ไม่เปรี้ยวนะ เอออันนี้ไม่เปรี้ยว เออใช่ใช่ อันนี้แค่ acting นะ acting เฉยๆ กินไม่หมดแน่นอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิ่งกินยิ่งลึกเลย มะม่วงลูกเล็กอะมักจะเปรี้ยว ลูกใหญ่ พอกินไปมาปุ๊บมันก็เปรี้ยวนะ มะม่วงไม่ได้ซื้อนะ ต้นหน้าบ้าน พอไหมอะ เปรี้ยวแล้วนะ เก็บเถอะ ไม่ขอลง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไหนว่าไม่เปรี้ยวไง กินน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอ หมดไป2 ขวดแล้ว น้ำอะสำคัญ นะร่างกายอะห้ามขาดน้ำ เพราะเนี่ยเป็นมาแล้วมันไม่เข้าใครออกใครเด้อ ยิ่งอากาศร้อนๆอะ มันก็ยิ่งเสี่ยง แล้วถ้ายิ่งนอนน้อยอะมันก็ยิ่งเสี่ยง บ๊ายบาย เดี๋ยวจะทำคลิปยังไงก็ได้ ไม่ให้โดนลิขสิทธิ์ บ๊ายบายนะ